คลิปนี้มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะ ว่าจะเริ่มใช้เมื่อไหร่กันแน่นะคะ และสามารถนำไปซื้อสินค้าอะไรได้บ้าง และที่ไหนได้บ้างนะคะ คลิปนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ เพจคุณอนุวัฒน์จัดให้ด้วยนะคะ ที่ได้มาตอบไขข้อข้องใจให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเนื้อหาพร้อมๆกัน อย่าลืมให้กำลังใจทางช่องด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องด้วยนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดเห็นว่าทางช่องทำคลิปดีมีประโยชน์นะคะ ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อกันออกไปให้ด้วยค่ะ เอาละค่ะ มาฟังเนื้อหาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
วันนี้ฟังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลัง และก็เป็นเจ้าของไอเดียในการทำจ่ายเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท ค่อนข้างอธิบายเข้าใจนะฮะเอาลองฟังความคืบหน้าวันนี้เนี่ย 7 กันยายน 2566 บอกไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ยืนยันว่าเป็นการจ่ายผ่านบล็อกเชนอุ๊ยบล็อกเชนคืออะไรแม่ถามบล็อกเชนเนี่ยแม่มันจะเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับที่จะมีการดาวน์โหลด แล้วก็ให้ติดตั้งอย่าถามว่าติดตั้งอะไรแอปไหน เพราะมันยังไม่เสร็จ เดี๋ยวถ้าเสร็จเขาจะมีการประชาสัมพันธ์ ถ้ามีใครมาบอกตอนนี้นั่นคือมิจฉาชีพอ่ะบล็อกเชนนี้เนี่ยในบล็อกเชนเองมันจะมีเงินดิจิตอล 10,000 บาท มันไม่ใช่เงินสดนะแม่นะ แต่มันสามารถใช้จ่ายได้แทนเงินสดในรัศมียังคงยืนยันว่าเป็น 4 กิโลเมตรรอบพื้นที่ ตอนนี้นะ วันนี้นาทีนี้ยังคงเป็นยืนยันว่า 4 กิโลเมตรตามทะเบียนบ้านที่เราอยู่ด้วย และคนที่ได้ก็คืออายุ 16 ปีไม่จำกัดฮะ 16 ปีขอให้คุณเป็นคนไทย บัตรคนจนก็ได้ ใครก็ได้ คนพิการก็ได้ ขอให้คุณอายุ 16 ปีแล้วคุณเอาเงิน 10,000 บาทที่เป็นเงินดิจิตอลเนี่ยเอาไปใช้ในรัศมี 4 กิโลเมตร ใช้ทำอะไรได้บ้าง ฟังแล้วเฮ้ยมันใช้ครอบคลุมได้หมดฮะ ใช้อะไรซื้อของก็ได้ อุปโภคก็ได้ บริโภคก็ได้ ร้านสะดวกซื้อก็ได้ หรือวางแผนเพื่อจะลงทุนก็ได้ เช่นเราอยากจะซื้อรถไถสักคันหนึ่ง เราก็รวมกันบ้านเรามีสักประมาณสัก2บ้านรวมกันแล้ว10 คน 10 คนเนี่ย 10,000ก็ได้100,000เอาเงินแสนเนี่ยที่เป็นเงินดิจิตอลเนี่ยไปซื้อรถไถจากร้านค้าในรัศมี 4 กิโลเมตร แล้วก็เอามา เนี่ย เขาซื้อได้โทรศัพท์มือถือก็น่าจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างซื้อได้หรือเราอยากจะลงทุนทำร้านก๋วยเตี๋ยวในบ้านเรามีทั้งหมด5คนคนละหมื่นก็ 50,000 เอาเงิน 50,000 ไปซื้อหมูซื้อเนื้อซื้อไก่ซื้อวัตถุดิบซื้อหม้อซื้อไหซื้อจานชามนู่นนั่นในรัศมี 4 กิโลเมตรเพื่อเอามาประกอบอาชีพเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวก็สามารถทำได้ มีสาเหตุสำคัญที่ทำไม่ได้คือซื้ออบายมุขอันนี้ยังไม่ได้ลงรายละเอียดนะคำว่าอบายมุขเนี่ยอะเหล้าบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยอะซื้ออบายมุขเนี่ยซื้อไม่ได้2ใช้หนี้ไม่ได้อะเคลียร์นะแต่ถ้าเอ๊ะฉันไปร้านเหล้า อันนี้ยังไม่รู้ยังไม่มีการอธิบายมา มันครอบคลุมมากบางคนถามผมว่าจะอยากไปซื้อโทรศัพท์มือถือนั่นหมายความว่าก็ซื้อได้นะ ขอให้อยู่ในรัศมี4กิโลเมตรและมีการจับจ่ายใช้สอยตอนนี้แต่ละบ้านฟังแล้วไปวางแผนว่าเอ๊ะตกลงดิจิตอล 10,000 เนี่ยฉันจะรวมมือกันฉันจะซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นขอให้มีการจับจ่ายภายในรัศมี4กิโลเมตรแล้วรูปแบบในการใช้ อ่ะสมมุตินะตอนนี้ต้องใช้สมมุติเพราะยังไม่แถลงอย่างเป็นทางการ1กุมภาพันธ์ 2567 kick off เลยใช้จ่ายได้เลยเงินโอนเข้ามาอ่ะทางบล็อกเชนโอนเข้ามาเสร็จสับปั๊บ อ้าว ผลปรากฏว่า6เดือนจ้ะ6เดือนคุณจะใช้ครั้งเดียว 10,000 ก็ได้หรือฉันทยอยก็ได้เดือนนี้ฉันอาจจะไปซื้อข้าวซื้อของโน่นนี่นั่นฉันใช้ไป 3,000 เหลือ 7,000 เดือนต่อไปฉันก็ใช้ไปอีก 2,000 อ่ะลดลดลดภายใน6เดือนนะแม่นะให้เข้าใจกันว่าอ่ะมันใช้ได้6เดือนอ้าวร้านค้าใจเย็นร้านค้าใจเย็นระเบียบของร้านค้ายังทำไม่เสร็จมิฉะนั้นแล้วเนี่ยร้านค้าใจเย็นๆนิดนึง แต่อันเนี้ยเป็นความคืบหน้าล่าสุดเองที่16ปีบริบูรณ์แต่ก็16ปีก็ยังไม่บอกอีกว่านับตั้งแต่วันไหน มิฉะนั้นแล้วอ่ะเคลียร์ทีละปัญหาทีละความคืบหน้านะวันนี้เนี่ยที่อัดก็คือ7กันยายน2566อ่ะคืบหน้านะส่วนรอเขาแถลงชัดเจนอะไรก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนึง แต่รัศมี4กิโลนี้ก็ บ้านเราเนี่ยหนองอีวืดหนองอะไรอย่างเงี้ยหันซ้ายหันขวาจะมีแต่วัวแต่ควายฉันจะทำยังไง อยากจะให้เพิ่มอ่ะชาวบ้านอ่ะถ้ารัฐมนตรีฟังอยู่คนเพื่อไทยฟังอยู่หรือคนรัฐบาลฟังอยู่ รัศมีไม่ใช่4กิโลได้ไหมอ่ะขยายไปมากกว่านั้นได้ไหมอ่ะ10กิโลได้ไหมอ่ะ15กิโล20กิโลได้ไหมอ่ะอย่างน้อยอ่ะมันบูมเศรษฐกิจก็จริงมันก็ขยายไปอยู่ในชุมชนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ4กิโลแถวบ้านอ่ะ สแกนกับสวนยางสแกนกับต้นปาล์ม หันไป4กิโลไม่มีอะไรเลยนะบางคนหมู่บ้านอยู่บนเขามิฉะนั้นแล้วรัฐมนตรีครับท่านนายกหรือใครที่เกี่ยวข้องชาวบ้านสะท้อนมาเงินนะอยากได้เงินหมื่นนะฮะแต่ขอมากกว่า4กิโลได้ไหมจะขอบคุณมากครับ
หลังจากที่ฟังคลิปคุณอนุวัฒน์จบแล้วนะคะ ก็อยากจะขอย้ำเตือนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะคะว่าแอปพลิเคชันของเงินดิจิทัลวอลเล็ตนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้มีข้อความมาหรือมีใครโทรมาบอกให้ทำตามให้กดลิงก์อย่าหลงเชื่อเด็ดขาด นั่นคือมิจฉาชีพ ถ้าท่านไม่อยากสูญเสียเงินในบัญชีนะคะ ให้รู้ไว้เลยว่าตอนนี้ แอปพลิเคชันนั้นยังไม่เสร็จ ถ้าเสร็จแล้วทางรัฐบาลจะประกาศใช้อย่างเป็นทางการอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เกี่ยวกับเงินดิจิทัลวอลเล็ตนอนรออยู่ที่บ้านเลยค่ะ ถ้ารัฐบาลประกาศแล้วว่าให้เริ่มใช้เมื่อไหร่กันแน่ ซึ่งความเป็นไปได้น่าจะเป็นในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นั่นเองนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดในการรับชมข่าวสารดีๆจากทางช่องนะคะ อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งของทางช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆ ทางช่องนะคะ จะรีบมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังในทันที คลิปนี้ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ